รถแล้วก็ค่อยๆเสียหลักล้มลงไปนอนกับพื้นถนน เพราะดีที่รถที่วิ่งผ่านไปมาเนี่ยไม่เข้ามาชนซ้ำนะครับโอ้แต่คุยรู้เรื่องนะแบบนี้
เดี๋ยวบอกเขาว่ามันหวาน
คุยคนเดียวเลย
ส่งสัญญาณกลับไปไม่มีสัญญาณตอบกลับมา
อ่ะอย่าดื่มเยอะขนาดนี้นะฮะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ลิงแสมป่านะครับ
เหรอ ไปดิ
มาแล้วก็เมื่อวานที่มีข่าวบอกว่าไปเปิดตู้เย็น
อ่านวิดีโอเหรอ
เขาโชว์ไว้ให้หลานก็เอานมไปกินเรื่องของกระจัดกระจายตอนนี้ยังไม่หยุดคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าว่ายน้ำข้ามจากฝั่งชลบุรีเลยนะอีกหลาย
ครับ จะร้อง
แล้วก็ทำลายข้าวของของชาว
เอ๊
จริงๆนะคะพาพวกมาคราวนี้ชาวบ้านในพื้นที่บริเวณปากคลองบางปะกงหมู่แปดตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงฉะเชิงเทราบอกว่ายังเดือดร้อนค่ะยังมีลิงแสมป่าเข้ามารื้อค้นทำลายทรัพย์สินในบ้านป้องกันทุกวิถีทางแล้ว
ครับ
สติ๊กก็แล้ว
ครับ
สุนัขไล่ก็แล้ว
ครับ
ไม่ได้ผล
ครับ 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 ซอสครับ ครับ ครับ ครับ
ตัวว่ายน้ำมาจากฝั่งจังหวัด
ครับ
เล่นเหรอใครนู้น
กัดสายไฟกัดเชือกหรือข้าวของในบ้านรวมทั้งถอดกระเบื้องนี่แหละครับหลังคาบ้านจนเสียหายร่วงหล่นลงมาอีกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หัวเราะน่ะฟังก็คุยอยู่เนี่ย ฟังพี่ก็พูดอยู่
ครับ ครับผม ครับ เขาจะร้องแล้ว ไว้
พูดซะเยอะเลยคนนี้